เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจัน และในวันนี้ก็มากันอีกเช่นเคยครับ กับศึกแมวชนเทพ EP 3 และในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อยากจะดูเซตที่เป็นไอ้อะไรนะเซตโปเกมอนใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยจะเอาเซตโปเกมอนแมวเนี่ยมาชนกับเทพเจ้าแมวให้ดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั้นเอง ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเซตโปเกมอนที่ผมมีเนี่ยมีแค่ไหนบ้างไปดูเซตของผมกันเลย นี้นะครับเป็นเซตโปเกมอนของผมนั่นเองน่ารักตะมุตะมิปุ๊กปิ๊กดุกดุก เอาล่ะ คือตอนนี้นะครับ ผมมีแค่นี้นะครับ ไอตัวที่เป็นแมวโปเกมอนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีไอตัวที่เป็นธาตุลมอีกตัวหนึ่งนะ ผมเนี่ยมีแค่เจ้าธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือรับ damage จากพวกเอเลี่ยนเนี่ยลดลง รับแค่ประมาณ1/4แล้วก็ทำ massive damage นะครับให้กับตัวที่เป็นประเภทเอเลี่ยน มีความสามารถในการเจาะเกราะเอเลี่ยน ไม่โดน warp แล้วก็โจมตีไป area นะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นแบบธาตุน้ำนะธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาคือสามารถ slow ศัตรูประเภทเอเลี่ยนแล้วก็รับ damage ได้น้อยลง knockback ได้เจาะเกราะไม่ warp โจมตีเป็นพื้นที่ area เหมือนเดิมนะครับตัวต่อมาเป็นแบบไฟฟ้านะไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ต่างกันก็คือมันจะสามารถ freeze ศัตรูประเภทเอเลี่ยนรับ damage ได้น้อยลงทุกตัวเนี่ยแทบจะรับ damage ได้น้อยลงเหมือนกันเลยนะแล้วก็เจาะเกราะเฉพาะเอเลี่ยนไม่ warp โจมตีไป area ตัวต่อมาก็คือธาตุดินนะครับธาตุดินเนี่ยก็คือว่ามันจะรับ damage ได้น้อยลง แล้วก็เจาะเกราะเฉพาะเอเลี่ยนอันเนี้ยมันจะสามารถสร้าง wave ได้ไม่โดน wave ไม่โดน warp และโจมตีไป area นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัว Legendary Rare นะที่อยู่ในเซตโปเกมอนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะรับ damage จากพวกเอเลี่ยนได้น้อยลงถึง 1 ใน 6 แล้วก็สามารถลด damage การโจมตีของพวกเอเลี่ยน เจาะเกราะไม่โดน slow ไม่โดน warp แล้วก็โจมตีไป area ด้วย และด่านที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็คือด่าน The Big Bang เหมือนเดิมนะ มาดูกันว่าระหว่างเทพเจ้าแมวกับเซตโปเกมอนสุดน่ารักของผมเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะเหมือนเดิมนะครับ เซต Uber ที่ผมเอาไปเนี่ยมีราคาที่แพงเพราะฉะนั้นต้องเอา Rich Cat ไปด้วย หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย ด่านที่ทุกคนคุ้นเคยดีนะเอ้า ผมลืมเปลี่ยนปืนคุณผู้ชม เอ้าแล้วผมโอ้โห แล้วผมเอาปืนแบบยิงซอมบี้มาเนี่ยตั้งแต่ไอ้ที่ stream ไปเนี่ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยแล้วเอาปืนที่มันยิงเอเลี่ยนมา แล้วมันจะสู้เอเลี่ยนได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ เอาละตอนนี้เทพเจ้าแมวก็ออกมาแล้ว โอ้ยผมลืมเปลี่ยนปืนอีกแล้ว โอ้ ตายตายตายนี้รู้สึกว่าการปล่อย wave เข้ามานี่จะประมาณเลเวล10ใช่ไหมมันไกลขนาดนี้นะจะเลเวล10อยู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเองเขามาเลยหนีแหนยิงปิ้ว อ่ะผมปล่อยธาตุไฟกับ ธาตุไฟฟ้าไปก่อนนะ ปล่อยเยอะไม่ได้มันขูดาวนานนะครับคุณผู้ชม มาดีปล่อยพลังตูมไก่อาฟอร์ด อันนี้ที่ผมไม่ได้อีโวเจ้าไอ้ พวกโปเกมอนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีไอ้ตัวอาโฟไดแล้วอะ แล้วเวลาสู้กับเอเลี่ยนมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ด้วยสมบัติเนี่ยมันก็ช่วยเหลือผมได้เต็มที่แล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยได้อีโวนะครับเอาละบอสจะปล่อยแล้วมาดิ เป็นไงล่ะ แล้วดูปืนที่ผมใช้นี่ เป็นไง ปืนยิงเอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ปืนยิงซอมบี้ ไม่เข้าสักตัวเลย
No!
โอ้โห รู้สึกว่าโปเกมอนผมจะเอาไม่อยู่ โอ้โหเป็นไงปล่อย wave มาด้วย ถ้าปล่อย wave เนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะครับแมวที่ไม่ได้ป้องกัน wave เนี่ยจะโดน damage จาก wave ไปพอสมควรเลยนะ สังเกตธาตุไฟแล้วก็ธาตุไฟฟ้าเมื่อกี้นะครับโดนไปนี่คือเรียบร้อย วิ่งกลับดาวแมวแถมไม่ทันเลย มาดิโอ้โหเป็นไงเด้งถอยหลังกันหมดเรียบร้อยไปหนึ่งตัวโอ้โหมาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โดนไปหนึ่งตูมโอ้โหตัวแท่งไม่มีเลยคุณผู้ชม โอ้โหยืนสู้กันเพียวๆอย่างนี้ก็เสียเปรียบสิ อย่าพึ่งอุ้ยโดน wave อีกรอบนึงโอ้โหยังไหวอยู่ เนื่องจากว่าไอ้พวก อะไรนะโปเกมอนน่ะ มันรับ damage จากเอเลี่ยนเนี่ยได้น้อยลงแต่ ไอ้พระเจ้าแมวเนี่ยมันเป็นประเภทอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่ประเภทเอเลี่ยนอะ เอาส่งออกมาโดน wave อีกโอ้โห เริ่มอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม แล้วมีน้อยด้วยนะมีแค่1 2 3 4มีหาตัวเองอะ มีหาตัวแล้วสู้มันได้หรือเปล่า เนี่ยผมยังโจมตีไม่ถึงบอสเลยอะแล้วผมก็เอาปืนมาผิดด้วย เหมือนจะเป็นธรรมเนียมนะตาแรกต้องแพ้ก่อนแล้วเดี๋ยวตาที่2ก็ชนะนั่นเอง มาดี ไอ้พวกรู้กระจอกข้างล้านเนี่ยนะรำคาญจริงเลย ปืนผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมจะยิงยังไงแล้ว มาทุบหน้าไปหนึ่งที ถ้าผมเปลี่ยนปืนนะอะไรมันคงจะดีขึ้นนะไม่รู้ผมคิดไปเอง อย่าพึ่งให้มันตีมาก่อน ตุ้ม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 เอาละจัดการเอเลี่ยนที่คณะก่อนนี่ยิงปืนไปด้วยช่วยไม่ได้สักอย่าง โจมตีไปเลย โอ้โหมีเงินตั้งเยอะแต่ปล่อยตัวอะไรไปไม่ได้เลยอะ ถ้าเกิดมัน โอ้โหโดนโอ้ยโดนกระทืบโอ้โห เอาโดน ยังไงดี สงสัยถ้ารอบหน้าผมต้องเอาไอ้แมวขาปูดมาช่วยแล้วไอ้ใช่แมวขาปูดแมวกามปูด ต้องเอาแมวกามปูดมาช่วยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยโอ้โหผมกดพาร์ทแล้วปล่อยเวฟไปโอ้โดนเต็มหน้า เอาโอ้โหไอ้คิงของนี้มันไม่ยอมตายนะ ทิมเขานะโอ้โหยังไม่ถึงบอสเลยคุณผู้ชม เป็นไงเรา พอจะถึงบอสมันก็กระทืบ มาดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีเขาแล้วคุณผู้ชม ตีเขาแล้ว มาดีชาร์จไฟฟ้าโอ้โหโดน โอ้ยโดน damage จากบอสถอยหลังเลยอะ มา ธาตุดินไม่กลัวพลัง wave นะคุณผู้ชม ธาตุดินเนี่ยมันป้องกัน wave ได้ใช่ไหมหนีปล่อย wave ได้ด้วย มาดีไม่กลัวหรอก ธาตุน้ำออกมาอีกตัวหนึ่ง โจมตีไป ปล่อยน้ำ ตูม โอ้คิงของมันอึดจะได้แล้วคุณผู้ชม มาให้มันกระทืบมา กระทืบมาไม่กลัวหรอก จะกลัวก็ตรงไอ้ไฟฟ้าที่มันปล่อยลงมานั่นแหละ โดนเต็มหนาเลย ไอ้คิงของนี้เนี่ยยิงปิ้วปิ้ว สู้ได้หรือเปล่าเอาละถึงบอสแล้วคุณผู้ชม ถึงบอสแล้วโอ้โหไม่มีปืนฟีด นี่คือปืนไม่ได้ช่วยเลยผมเลยนะเนี่ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
เนี่ยโดนไฟฟ้าก็โอ้โหโดน damage เต็มๆโอ้สงสาร legendary rare เหลือเกินไปยืนเดี่ยวอยู่จะทำอะไรไม่ได้เลยอะ เอาละ พระเจ้าแมวกระเด้งไปหนึ่งที หรือวะ รอบนี้ผมจะชนะเลย ไฟฟ้ากระแทกนะ มาดีโอ้โหรถก็จะบินไปถึง ถูเขารู้สึกว่าพวกรู้กระจอกน่าจะไม่ออกมาแล้วนะคุณผู้ชม เอ้ยอุ้ยเด้งไปหนึ่งทีแล้ว โดนไปที่ ปล่อยไฟปล่อยไฟใส่เลยเอ้ยโอ้อ้าว โอ้โห โดนไฟฟ้าของไอ้เจ้าพระเจ้าเนี่ยคือเละเทะเลยคุณผู้ชม คือมันไม่โดนวาบถอยหลังก็จริงอะแต่ว่า มันก็มีข้อเสียอยู่เพราะว่าเนี่ยไฟฟ้าที่มันยิงตูมเนี่ย โอ้โหถอยหลังเลย อย่าไปยอมเพราะเราชาวโปเกมอน เราจะต้องเอาชนะไอ้พระเจ้าแมวนี้ให้ได้ เด้งไปหนึ่งทีรู้สึกว่าคนทำ damage เนี่ยจะเป็นไอ้แมวค้างตัวเล็กนั่นแหละ มาดิ ไปไป นั่นแหละทุบไปเลย แล้วก็สร้าง โจมตีไปหนึ่งที หาหนามวิ่งมาเร็วๆหน่อย เรียบร้อยเย้ ผมนึกว่าโปเกมอนสุดน่ารักของผมจะไม่ผ่านด่านนี้ซะแล้วคุณผู้ชม ไหนที่สุดโปเกมอนทั้งหาตัวของผมเนี่ยก็ผ่านด่านนี้ไปได้สุดยอด very good
Nice.
นี้นะครับในที่สุดฐานก็ถูกทำลายลงได้สรุปแล้วนะครับโปเกมอนเซตโปเกมอนที่ผมมีเนี่ยทั้ง5ตัวก็สามารถที่จะจัดการเจ้าเทพเจ้าแมวลงได้นะครับผมและในตอนนี้นะครับศึกแมวชนเทพ EP 3 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะและผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมมากเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า